สวัสดีจ้าเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้โควิด-19 ยังระบาดอยู่นะคะเด็กๆ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ รวมถึงการล้างมือบ่อยๆนะคะ มาพบกับครูผึ้ง เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ เรามาดูเนื้อหาวันนี้กันนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบขนาดเล็กและใหญ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ แตงโมนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งภาพนะคะ เด็กๆจะได้เปรียบเทียบกันได้นะคะว่าภาพไหนมีขนาดใหญ่และภาพไหนมีขนาดเล็กนะคะ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพอะไรเอ่ย ส้มนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรคะส้ม ขนาดเล็กใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเปรียบเทียบกันได้แล้วใช่ไหมคะว่า แตงโมมีขนาดใหญ่ ส่วนส้มมีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรเอ่ย หนูนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรคะลูก ขนาดเล็กใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งภาพนะคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ หมีขาวนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรคะลูก ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ เด็กๆเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะ หนูมีขนาดเล็ก ส่วนหมีขาวมีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ เคยรับประทานไหมเอ่ย โดนัทนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรคะ ขนาดเล็กใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งภาพค่ะลูก เป็นภาพอะไรคะ ขนมเค้กนั่นเองค่ะ มีขนาดเป็นอย่างไรลูก ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ โดนัทมีขนาดเล็ก ส่วนขนมเค้กมีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ รู้จักการเปรียบเทียบขนาดเล็กและใหญ่แล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้กันนะคะ หน่วยสัตว์หลากหลายน่ารู้ เรื่องลักษณะของสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไร ต่อไปเรามาดูลักษณะของสัตว์เลี้ยงกันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงนะคะ มีชีวิตนะคะเด็กๆ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะ ต้องการอาหารนะคะ มีการเจริญเติบโต ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการอากาศหายใจ และต้องการความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเลี้ยงสัตว์กันนะคะ เราต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูปริศนาคำทายสัตว์ต่างๆกันนะคะ วันนี้ครูผึ้งมีมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ แล้วช่วยกันตอบนะคะว่า สัตว์ที่ครูผึ้งพูดถึงคือสัตว์อะไรเอ่ย สัตว์อะไรเอ่ย ตัวยาว เลื้อยไปมา พิษมากร้ายแรง เด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะ ใครตอบได้ลูก ตอบเลยค่ะ สัตว์อะไรเอ่ย ตัวยาว เลื้อยไปมา พิษมากร้ายแรงลูก คำตอบก็คือ งูนั่นเองค่ะ งูที่เด็กๆเห็นตรงนี้ มีขนาดเป็นอย่างไรคะ ขนาดใหญ่ใช่ไหมลูก งูเด็กๆเข้าไปใกล้ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ อันตรายนะคะเด็กๆ เรามาดูปริศนาคำทายข้อต่อไปกันเลยนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย มีสี่ขา คนเดินผ่านมา เห่าห้งห้งห้ง สัตว์อะไรเอ่ยลูก ได้คำตอบหรือยังคะ มีสี่ขา คนเดินผ่านมา เห่าห้งห้งห้ง สัตว์อะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือ สุนัขหรือว่าหมานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นสุนัขหรือว่าหมาตัวนี้เป็นอย่างไรคะลูก มีขนาดเป็นอย่างไรคะ ขนาดใหญ่ใช่ไหมลูก เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาถึงปริศนาคำทายข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ สัตว์อะไรเอ่ย มีสี่ขา ตัวเล็กน่ารัก ร้องเหมียวเหมียวเหมียว สัตว์อะไรคะลูก มีสี่ขา ตัวเล็กน่ารัก ร้องเหมียวเหมียวเหมียว ได้คำตอบหรือยังคะ แมวนั่นเองค่ะลูก แมวตัวนี้มีขนาดเป็นอย่างไรคะ เล็กหรือใหญ่ลูก ใครตอบได้คะลูก มีขนาดเล็กใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า จงวงกลมรูปภาพที่เล็กกว่านะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูผึ้งจะยกตัวอย่างให้ 1 ข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพแรกเป็นยาสีฟันนะคะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ดินสอนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่มีขนาดเล็กกว่าค่ะ ภาพไหนเอ่ย ระหว่างยาสีฟันกับดินสอค่ะ ภาพที่เล็กกว่าก็คือดินสอนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูก ไม่ยากนะคะ ยังไงครูผึ้งฝากใบงานกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรายังมีแบบฝึกหัดอีกหนึ่งเล่มนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มธรรมชาติรอบตัวนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 9 นะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดมีขนาดเท่ากันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า ระบายสีภาพ และเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมของภาพเด็กที่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กว่านะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายใช่ไหมลูก เด็กผู้หญิง อยู่กับ สัตว์อะไรเอ่ย แมวใช่ไหมคะ ส่วนเด็กผู้ชาย อยู่กับสัตว์อะไรคะลูก สุนัขหรือว่าหมาใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ส่วนที่เด็กๆต้องทำอีกหนึ่งอย่างก็คือ การเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ของภาพเด็กที่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กว่า เด็กๆจะเขียนเครื่องหมายถูก ในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับภาพเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายคะ ที่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กว่าค่ะ คนไหนเอ่ย เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะว่าสุนัขหรือว่าหมาของเขาเป็นยังไงคะลูก มีขนาดใหญ่กว่าแมวใช่ไหมลูก ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างของเด็กผู้ชายเลยนะคะ ยังไงครูผึ้งฝาก แบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเด็กๆ จบแล้วค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ